ต่อไปบูธ Honda นะครับ โอ้โห คนรุมบูธ Honda เยอะมากนะครับ เพราะว่ามีรถสวยๆ หลากหลายคันเลยนะฮะไปตั้งแต่
ความหลากหลาย
เอ็กซ์ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบที่แต่งเป็นสไตล์ซูเปอร์ฮีโร่นะครับ
ความคล่องตัวสะดวกสบายของชีวิตในเมือง
แต่กัปตันอเมริกา
สิ่งสำคัญ คือการทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงตอบโจทย์ได้ตรงกับปัญหาเมื่อได้เพื่อนร่วมทางที่รู้ใจ
ไอออนแมนนะฮะเออ ดู มาสคอตก่อน อันไงที่เราเห็นกันได้ทั่วไปนะครับสกูปปี้ นี่ครับหนึ่งในรุ่นที่จองนานมากนะครับ เอ็กซ์ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ จองนานพอๆกับตัวรุ่นพี่เลย ก็คือ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ นั่นเองครับ เออแต่สีนี่ น่าขี่นะเพื่อนๆเห็นไหม มันเล่นไป เครื่องยนต์ก็ อี เอส พี Plus นะครับ ก็ ผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะฮะ ตัวนี้ก็รีเบล รีเบลเท่าไหร่ห้าร้อยหรือสามร้อย ตัวนี้ รีเบล หนึ่งพันหนึ่งร้อยโอ้โหแล้วก็มี ว้านี่อะไรเนี่ย โควิดมูน รุ่นอะไรโอ้โห มันก็คือรุ่น ซี แอล นั่นเองนะครับที่เพิ่ง เปิดตัวไปหมาดๆนะครับนี่ ซี แอล ห้าร้อย โหพอมา เอ่อแต่ง custom เนี่ยมันสวยนะเพื่อนๆทำเป็นเล่นไปเพื่อนๆ อืม อืม นี่ แต่งสนุกสนุกนะครับเนี่ย ไม่แต่งสนุกอะแต่งเอาจริงนี่แหละเนี่ย เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนะครับก็มีสำนักแต่งเอามาแต่งแล้วก็เอามาจอดโชว์นี่นะ เพื่อให้ดูแนวทางการ แต่งรถนะครับว่ารถตัวนี้เราจะแต่งออกมาได้ แบบไหนบ้างนะครับ ดูรวมๆแล้ว มันมีเสน่ห์เหลือเกิน นี่ก็จากสำนัก K-Speed นะครับนี่ ลุยๆ กลางหนามนะครับ นี่กับ กาดไฟหน้า ท่อคู่นะครับ ดูงานเขา งานเขาดีมากเลยนะครับ สำนักนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับชื่อเสียง กระจรกระจายไปทั่วโลก สี่อย่าง พร้อมลุย สำหรับคนที่จะซื้อรุ่นนี้นะเราไม่รู้ว่าจะแต่ง ยังไงนะครับไม่รู้แนวทางการแต่ง จะออกมาแบบไหนนะก็นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ซี แอล ห้าร้อย แล้วก็ ซี แอล สามร้อย นะครับ ก็จากสำนักแต่งหลายสำนักแต่งนะครับ เดี๋ยวประมาณนี้ประมาณนี้นะครับโอ้โหนี่ ท่อโยชิมุระ พร้อม กาดบางท่อ ล้ำๆไปเลยนะครับ ชอบแต่งแบบไหนจัดได้ตามใจเลยนะครับผมดูด้านหลังก็เป็น ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ผมชอบมากตัวนี้เหมาะสำหรับเดินทางไกล ไม่ใหญ่เกินไป ไม่แรงเกินไปไม่ช้าเกินไปนะครับ เดินทางได้สะดวก ประหยัดน้ำมันนะครับ ดูแลรักษาง่าย ตัวห้าร้อยซีซีนะครับ ได้คะแนนจาก user ล้นหลามเลยแล้วก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ ขายดีที่สุดในขณะนี้ด้วยนะครับ สำหรับ ซี บี ห้าร้อย นะครับ ไปที่ไหนก็เจอนะไปที่ไหนก็เจอ สีเขียว ยอดขายการันตีคุณภาพนะครับ Honda ไว้ใจได้อยู่แล้ว มาดูอีกหนึ่งตัวแรงนะครับสำหรับสาย Enduro นะครับตัวนี้ พี อาร์ เอฟ สี่ร้อยห้าสิบ อาร์ แอล โอ้แม่เจ้า มันช่างสวยจริงๆ ถ้าผมตัวสูงสักร้อยแปดสิบเนี่ยโอ้ไม่ลังเลเลยนะเนี่ย แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ถ้ามีความสามารถส่วนสูงไม่เกี่ยวนะครับผม อ่า เดี๋ยวจะมาดูตัวเล็กลงมาหน่อยก็ สามร้อย แอล ตัวนี้ ยอดนิยมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับที่เรียกว่า จองนานข้ามปี จองยากจองเย็นนะครับนี่ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ โอ้พระเจ้า ล้ำๆกันไป สำหรับคนที่ได้รับรถนะครับก็ดีใจด้วยนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ก็ รอกันต่อไปนะครับมา อืม อันนี้ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรมากนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ รู้ๆกันดี รู้ๆกันดีนะฮะ อืม ตัวนี้พี่ใหญ่ แอฟริกาทวินโอ้ พระเจ้า มันช่าง สวยเหลือเกิน กล้ามเนื้อ ทุกส่วนสัตว์ บึกบึน ดูในรูปดูในคลิป YouTube รีวิว เหมือนตัวเล็กๆนะครับ มาดูตัวจริงนี่ มันใหญ่มาก แต่ผมจะลอง คร่อมดูนะ โอ้ยนี่ ดูขา ขานี่ ผม จิกพื้นเลย ไม่ถึง ถ้าคนที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ย เป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากกับชีวิตนะครับ สองขานี่ขาลอยเลยต้อง ต้องต้องเอียงก้นมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะประคองรถไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันอาจจะติดติด ติด stand นะครับ ถ้าเกิดเอา stand ออกเนี่ยช่วงโช้คก็อาจจะ ยุบลงมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ น่าจะได้อยู่ แต่ ลำบึกมาก ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณมากครับรุ่นนี้เรา รู้ๆกันอยู่นะครับไม่ ว่ามันสุดยอดแค่ไหน ที่เห็นนั่งอยู่แล้วก็เป็นพี่ BENZ บีบิ๊กไบค์นะ เรามาดูตัวที่พี่ BENZ เอ่อ เพิ่งนั่งรีวิวเมื่อกี้นะฮะตัวนี้จะเป็น TRANSALP เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยเป็นไง ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดขี่ตัว หนึ่งพันไม่ไหวนะก็มาตัวนี้เลย เจ็ดห้าศูนย์นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปพอดีพอดี นะครับผม หน้าจอ ที เอฟ ที จอดิจิตอลนะครับ สวยงามมาก
With us. To the edge of the world. Break your limits and embrace the possibility.
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถจักรยานยนต์ Honda ภายในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่จะพาคุณวิทยาจักรยานยนต์ Honda พร้อมแล้วที่จะพาคุณไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ในทุกเส้นทางกับรถจักรยานยนต์ที่ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ท้าทายให้คุณกล้าออกไปใช้ชีวิต เพราะเส้นขอบฟ้าไม่มีจุดสิ้นสุด เราจึงไม่หยุดทะยานไปข้างหน้าเช่นกัน ขอเชิญทุกท่านพบกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ที่พร้อมส่งมอบความสนุกท้าทายอย่างไม่มีขีดสุด เริ่มต้นด้วยรถ Big Bike Style Sport Naked ที่จะพาคุณออกไป Shake Up the Hive ให้สะเทือนทุกเส้นทางกับ New Honda Hornet
Hornet ใหม่ แรงโดดเด่นคล่องตัว ชิปอารมณ์ขับขี่ไปอีกขั้น คุณต้องมาสัมผัสเอง ก้าวไปสู่ความเร้าใจ Check out the Hive New ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ Hornet
TRANSALP เจ็ดห้าศูนย์ ใหม่ Mountains are calling
สวยจัดจัด สวยจัดจัด
เมื่อขุนเขาเรียกหาคุณเท่านั้นที่ตอบสนองกับรถบิ๊กไบค์รุ่นใหม่ตระกูล
นี่ซีบีห้าร้อย
Adventure Touring รอคุณมาสัมผัสก่อนใครเป็นครั้งแรกในเมืองไทยที่บูธรถจักรยานยนต์ Honda
ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อยโอ้
และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถที่มีสไตล์ไม่ซ้ำใคร Cub House by Honda ขอเชิญพบกับรถจักรยานยนต์ Limited Edition New Honda ซี หนึ่งสองห้า รถของคนคราฟคราฟกับชุดแต่ง Limited Edition The Story of Disney
เอ่ย ซีบีพันสามโอ้โห
และอีกหนึ่ง Limited Edition ที่พลาดไม่ได้กับ New Honda Dax หนึ่งสองห้า Tamiya Edition พร้อมพาคุณออกไปค้นหาความสนุกไม่เหมือนใคร
จัด
พร้อมเปิดจองแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สอง เมษายนนี้เท่านั้น ที่บูธรถจักรยานยนต์ Honda และ Cub House by Honda ทุกสาขาทั่วประเทศ
สูตรสดด้วย โอ้โห เป็นไงเพื่อนๆ สวยนะ นี่
Culture Unique
ตัว
Bike และพร้อมเติมเต็มโลกแห่งจินตนาการในการแต่งรถ
supermoto ของ น้องกล้องนะครับ โอ้โห
กับ Exclusive Collection by เอช
อันนี้ ทำจริงเลยนะครับเนี่ย
ทูซี และแฟชั่นไลฟ์สไตล์ที่จะเปลี่ยนคุณให้โดดเด่นกว่าใคร
น้องกล้องสมเกียรติปัญญานะครับ
ก้าวล้ำไปกับ Interactive Station ที่เปิดให้เห็นถึงเทคโนโลยีอันเหนือชั้นจาก
ตัวนี้
Honda ตอบโจทย์ทุกการขับขี่อย่างปลอดภัยไปกับ
บอกเลยว่าแรง
Honda Safety
มาตัวนี้ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ เอส พี สี Dry Color นะครับ ตัวนี้นะครับ แรง แรงเหลือเฟือหรือว่า แรงเฟือพองี้หรือเปล่า สวยจัดๆเลยนะครับเพื่อนๆ ท่อ คาโปรวิกแท้จากโรงงาน ก็ อยากได้ ด้านหลังนะครับเป็น ซี บี อาร์ หก ซี บี อาร์ หกร้อย อาร์ อาร์ นะครับ กำลังมาถึงโอ้ใช่ไหมนี่ ท่อออกก้นเป็นเอกลักษณ์นะครับ balance ขั้นสุด ไม่มีท่อออกมาข้างๆให้กวนใจนะครับ ตอนนี้ลองคร่อมแล้วนะ ขาถึงพอดีอีกเหมือนกัน โอ้พระเจ้า ดูด้านหลังครับ กำลังรุม รถ ครับนะครับ เล็กๆ น่ารักน่ารัก ก็ย่อมถูกรุมล้อมเป็นธรรมดานะครับ ของสวยๆงามๆอ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซน Honda Cub นะครับนี่ก็จะเป็น เหล่าบรรดารถ Super Cub บรรดารถเล็กๆนะครับ อันนี้ก็ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ นี่สีเขียว มังกี้นะ น่ารักน่ารักนะครับ สีเหลือง นี่ก็แด็กร้อยยี่สิบห้านะครับ น่ารักเหมือน เหมือนสุนัขพันธุ์อะไรนะเดี๋ยว นึกไม่ออก ราคาแปดหมื่นสี่เท่านั้นเองนะ ตัวมังคี้แล้วก็เก้าหมื่นเก้านะครับ สีแดงสวยเลยตัวนี้ Honda ต้องสีแดงเท่านั้นนะครับ ราคาค่าตัวนะครับ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สามารถมาสู่ขอได้เลยนะครับผม ไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายสำหรับตัว ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ลุยกันมาแล้วทั่วประเทศไทยนะครับ ลุยน้ำได้ถึงขนาดนี้เลยนะ เพราะว่ากองอากาศเขาอยู่ ด้านบนนะครับ อ่า โอเค ด้านนู้นก็เป็นมังกี้ ตัวนี้ก็ซุปเปอร์คัพ ร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้ชุบโครเมียม เงาแวบเลยนะครับ ตัวนี้ ดิสนีย์หนึ่งร้อยก็ ตัวนี้ตัวตัวมิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์เงาแวบแม่ เนี่ย นี่ สาย โซฟาซิ่งที่แท้ทรู นะครับโกวิงโอ้พระเจ้า อะไรมันจะสวยขนาดนี้ ไงล่ะ เดินทางไกลไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ สะดวกสบายเหมือนนอนอยู่ที่บ้าน อย่างดูล้ำสมัยไปหมด ย้ำกันไปเลย